สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ บริษัทของเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูง เปิดทำการด้วยกัน 4 สาขาค่ะ 1 ทับพ้อ 2 พิจิตร 3 บึงนาราง และ 4 พิษณุโลกค่ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพดี อย่าลืมมองหามารวยมอเตอร์ของเรานะคะ อาณาจักรรถยนต์มือสองที่มีรถให้พี่เลือกมากกว่า 250 คันณเวลานี้นะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ วันนี้อ้อจะพามารีวิวรถสวยคันนี้ค่ะ เจ้า Toyota Yaris นะคะโฉมปี 2013 ขออนุญาตพาไปชมกันเลยค่ะ Yaris คันนี้นะคะเป็นปี 2013 นะคะ นี่เลยด้านหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นชุดโครเมียมแบบนี้นะคะ มาในโทนสีดำเข้มแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ ก็มีไฟหน้าสวยงามแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ล้อแม็กแต่งให้ทั้ง 4 เส้นแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับเงินกลับ 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก 7 เดือน หรือรับดอกเบี้ย 0% นาน 365 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ Line มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 0804556364
ไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสีดำเข้มเนาะ เปิดมานะคะ ก็จะมาพบกับนี่เลยค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ ซึ่งซักทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ขับเคลื่อนสะดวกสบายมากๆตัวนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เปิดมานะคะเก็บตอนท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะที่นั่งสวยๆแบบนี้นะคะ กว้างขวางนะคะ ตัวนี้นะกว้างขวางบอกก่อนเลย เป็นรถเก๋งทรง 5 ประตูนะคะ กระทัดรัดมินิมินิสวยงามนะคะนะพอเปิดท้ายมานะคะตัวนี้บอกก่อนว่าเปิดท้ายได้แบบนี้นะคะ เป็นทรงเก๋ง 5 ประตูเนาะด้านนี้ก็จะสามารถใส่ของได้นะคะ สัมภาระของเราใส่วางไปได้เลย จะไปท่องเที่ยวไปเที่ยวไปทำงานนะคะ เราก็ของใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ปิดลงมาแบบนี้นะคะ นี่เลยก็มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้ายาริสนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว J นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตให้ชมนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนขับก็จะ มาพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้าให้ทุกด้านเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ ปรับ กระจกมองด้านข้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะนะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ขับเคลื่อนสะดวกสบายนะคะ ขออนุญาตพาไปห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะ เปิดมานี่เลยสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะของ โตโยต้า เลยนะคะ รับประกันเลยว่าเดิมทุกจุดนะคะ นี่เลยจ้ะ น็อตไม่ขยับรับประกันเลยว่าเดิมแท้แน่นอนค่ะ โลโก้ โตโยต้าที่ฝากระโปรงยังมีครบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อจะพาไปทดลองขับดูนะคะ ว่าเจ้า โตโยต้า Yaris โฉมปี 2013 คันนี้ จะน่ารักกระทัดรัดนะคะ พร้อมขับขี่มากแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ 300,000 นิดๆเท่านั้น มาเลือกจับจองกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตพาไปก่อนเลยหนึ่งรอบไปกันค่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับทุกสายงานอาชีพนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ทรงเล็กกระทัดรัดนะคะ พร้อมใช้นะคะ ยิ่งเป็นคุณผู้หญิงนะคะ เอาไว้เข้าตลาดนะคะ บอกเลยว่าพร้อมมากๆนะคะ นี่เลยนะ ขออนุญาตเปิดแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดแอร์เนาะ แล้วก็ปรับระดับความเย็นนิดนึงนะคะ ขออนุญาตคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะคะ อย่าลืมนะว่าตัวนี้ของเรานะคะ มีถุงลมนิรภัยให้2ฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งคนนั่งด้วยนะคะ บอกเลยว่าพร้อมมากๆนะคะ ขออนุญาตพาไปกันเลยหนึ่งรอบค่ะ นี่นะเราออกตัวแล้วบอกเลยว่าขับดีนิ่ม นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะสำหรับการออกตัวบอกเลยว่าเร็วมากนะคะ แรงด้วย โตโยต้าเป็นอะไรที่ออกตัวดีอยู่แล้วนะคะ ย้ำเลยว่าถ้าใครอยากมีรถเก๋งเล็กๆ ทรง 5 ประตูเอาไว้ใช้เนี่ย เราก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ สะดวกสบายนะคะ เหมาะกับทุกสายงานอาชีพนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีทำโปรไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ขับฟรีดอกเบี้ยนานสูงสุดถึง 365 วันค่ะ มาเลือกรับแคมเปญดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆได้เลยค่ะ ที่มารวยมอเตอร์ของเราทุกสาขานะคะ ใกล้สาขาไหนสามารถเลือกใช้บริการกันได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แอร์เย็นนะคะ พวงมาลัย power นะคะ สะดวก แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่า แน่นแน่นอนนะคะ บอกก่อนเลยซื้อไปไม่ผิดหวังค่ะ ซื้อรถจากมารวยมอเตอร์เนี่ย เรารับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะคะ มีปัญหาอะไรเข้ามาหาเราได้เลย แต่บอกแล้วว่าซื้อรถจากมารวยเนี่ยต้องเป็นรถสวยคุณภาพดีเท่านั้นค่ะ หนึ่งรอบผ่านไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเอาไว้ใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ก็มาจับจองเป็นเจ้าของกับเจ้า Toyota Yaris คันนี้ได้เลยนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาอ้อได้นะคะ ที่เบอร์ 0931359567 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของอ้อเองสามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้อ้อขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ